สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราถึง สิบสอง กุมภาและผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบ มกรานะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีมังกร วันเกิดไทย วันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุเนี่ย คุณสามารถเข้ามารับฟัง รับชมได้นะ แม่หมอเปิด ยูทูบ ใหม่นะคะ ชื่อว่า ยูทูป นารีสารพัดเรื่องเล่านะคะ สามารถไปติดตามได้นะคะ ก็เล่าทุกเรื่องนะคะ ทุกๆเรื่องนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้สำหรับรับพลังงานบวกนะ อ่า ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูซิว่าคนลัคนาราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นี้คุณจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะ อ่า ราชินีไม้ Nine of Cups เจ็ดถ้วย สิบ ไม้ เก้าเหรียญนะคะ สามไม้ Queen of Swords สามเหรียญ The Hierophant นะคะ King of Pentacles อู้ อ่า Queen of Cups โอ้ เด็กถือไม้ หนึ่งเหรียญ อือหือ King of Cups นะคะ โอ้โห The Wheel of Fortune เจ็ดดาบนะ สุดยอดในเดือนนี้ของคุณนะ สำหรับคนที่เกิด ลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นี้ เด่นเด่น ต้องบอกว่าเด่นมากในเรื่องของการงาน การเงิน และรวมไปถึงความรักด้วยเลยนะคะ ใครที่ก่อนหน้านั้นทำงานแล้วรู้สึกว่าโหย เป็น เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะ เหนื่อย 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 อ่า บางคนอาจจะเป็น เป็นคนโสดมาตลอด บางคนอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว บางคนอาจจะเคยมีลูกเป็นพ่อร้างแม่ร้างก็แล้วแต่นะคะ อืม แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนี่บ่งบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ มีภาระรับผิดชอบงานที่เยอะมากมาก แล้วก็การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีอุปสรรคนะ คือมีคนขัดแข้งขัดขานะ มีคนไม่ค่อยจะชอบคุณ มีคนใส่ร้ายใส่ความคุณนะ มีคนพูดไม่ดีลับหลังคุณ มีคนเหมือนกับ จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะกลัวความเก่งของคุณไป เลื่อยเก้าอี้เขาก็ได้นะคะ ไปเอาความดีความชอบจากเขาไปแทนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเปล่าเลยเขาเป็นยัดเยียดงานให้คุณ แล้วก็เอาผลงานไปซะหน้าตาเฉยอะไรเงี้ยแต่ก็ช่างมันค่ะ มันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนาะแล้วก็ให้เขาไปเพราะยังไงดวงชะตาของคุณน่ะมัน ดวงชะตาของคุณเรื่องของการงานน่ะมันโดดเด่นมากเลยนะยังไงยังไงคุณก็จะมีกิจการที่มั่นคงนะคะ มั่นคงถึงขั้นระดับไหนถึงขั้นกิจการหลักร้อยล้านได้ ต้องบอกว่าร้อยล้านนะ คือไม่ว่าคุณจะทำกิจการใด ๆ ก็ตามจะเป็นใน งานตำแหน่งงานประจำผู้บริหารระดับสูงก็ดี หรืองานเกี่ยวกับพวกสายการบันเทิงก็ดี คุณจะหรือประกอบกิจการธุรกิจส่วนตัวในโลกของโซเชียลก็ดี ธุรกิจการค้าขาย Import Export ก็ดีเนี่ย คุณจะมีกิจการ มากกว่าหนึ่งอาชีพ ไม่ได้มีแค่อาชีพเดียวนะคะ เพราะว่าภาระในการที่คุณจะต้องดูแลครอบครัวเนี่ยมันเยอะมาก ดูแลองค์กรมันเยอะมาก พูดง่ายๆคือแบกไม้เท้าสิบ ไม้อยู่กับตัวน่ะค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องมีงานที่ support หรือสนับสนุนคุณน่ะค่อนข้างจะหลายงาน แต่ถามว่างานนี้ไปได้ดีไหมไปได้ดีนะคะ ไปได้ดีมากเลย คุณจะไปเจอเจอบริวาร เจอเจอกับคนที่จะมาสนับสนุนการงานของคุณได้นะคะทำให้กิจการของคุณ พุ่งขึ้นปลื้ดเลยอ่ะด้วย The Wheel of Fortune เข้ามาหาคุณอ่ะไม่ต้องห่วงนะเส้นกราฟจะพุ่งขึ้นเป็นเส้นตรงอ่ะ ต่อให้มีใครระหว่างทางมีใครมาขัดแข้งขัดขาขัดอะไรคุณโกหกหลอกลวงทำร้ายคุณหักหลังคุณก็ดี แต่เหมือนกับการหักหลังคุณมันก็เหมือนกับไปต่อชีวิตคุณใหม่อีกก้าวหนึ่งอ่ะเหมือนกับมีคนมาตัดเส้นทางคุณคุณก็ไปเจอเส้นทางที่ดีกว่า คือไม่มีใครมา มามาเขาเรียกว่าอะไรตัดวาสนาคุณได้อย่างวาสนาคุณจะร่ำรวยอ่ะวาสนาคุณจะร่ำรวยใครก็ห้ามไม่อยู่ กิจการงานของคุณเนี่ยแน่นอนที่สุดงานของคุณจะพัฒนาไปได้ถึงระดับกิจการร้อยล้านเลยนะคะ ที่สำคัญคุณอาจจะได้ขายอสังหาริมทรัพย์ได้ซื้อได้ขายก็แล้วแต่นะคะ ใครที่รอขายบ้าน ที่มันหลังราคาแบบหลักร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้เงินมาแบบไม่คาดคิดได้บ้านมาแบบ แบบไม่ได้คาดคิดนะคะ เออบางคนอาจจะมีบ้านเหมือนกับเป็นคฤหาสน์เลยอะหรูหราฮารูฮาลาเลยนะคะ ก็ได้นะคะ บางคนก็ได้ขายบ้านขายที่แปลงใหญ่นะได้เงินก้อนเข้ามาให้คุณปลดหนี้ปลดสินได้นะคะ หลายหลายคนอาจจะถูกโชคลาภรางวัลใหญ่โชคลาภแจ็คพอต เอ่อไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวง เรื่องของหุ้น เรื่องของลอตเตอรี่ เรื่องของการเล่นบ่อนการพนันอะไรก็แล้วแต่ถึงแม้แม่หมอจะไม่ได้แนะนำให้คุณไปเล่นบ่อนเล่นการพนันนะเล่นก็เล่นแต่พอดีแต่เผอิญว่าดวงคุณมันจะมีอ่ะ คือดวงคุณมันจะมีโชคลาภใหญ่หลวงเข้ามาอะไรมันก็ขัดไม่ได้ไง ต่อให้คุณไม่อยากได้อ่ะ ไม่อยากได้แต่ดวงมันจะได้ยังไงมันก็ต้องได้ แล้วบางครั้งการได้มาก็อย่างที่บอกมันอาจจะได้มาแบบ ประเภทธุรกิจสีเทาก็ได้นะเล่นบ่อนเล่นการพนันเล่น อะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะเออแล้วมันจะได้มาบางคนถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตรางวัลใหญ่ก็ได้นะคะเออมันจะได้มาแบบแปลกๆนะคะแต่เหมือนก่อนได้มาคุณจะต้องไปเจอ เจอเรื่องราวที่มันแย่ๆก่อนนะคะ เจอเหมือนคนหลอกลวง เจอเหมือนคน คนทำร้าย เจอเหมือนคนอิจฉาริษยาใส่ร้ายใส่ความคุณก่อนนะคะ มันเหมือนเป็นทุกขลาภอะ คือต้องโดนทุกข์มาก่อนแล้วคุณจะได้ลาภก้อนใหญ่มานะคะ อืม ถ้าใครที่เจอทุกข์มาแล้ว เจอคนนับถือ เจอคนเชื่อใจเนี่ย หลอกลวงกลั่นแกล้งไปแล้วเนี่ย คุณเตรียมรับโชคลาภใหญ่ได้เลยนะคะ เตรียมว่ากิจการใหม่ของคุณจะนำไปสู่ความรุ่งเรืองอะ ความเฟื่องฟูได้เลยนะคะ หนึ่งเหรียญมากับ เอ่อ The King of Pentacles กับ แล้วก็มากับ The Wheel of Fortune เนี่ย แล้วก็มากับแบบ เอ่อ เก้าเหรียญนะคะ มันจะมาแบบไม่คาดคิด มาแบบแปลกๆ มาแบบงงๆ มาแบบคุณสงสัยว่ามันมาได้ไง บางครั้งคุณจับธุรกิจอะไรสักตัวหนึ่งแล้วคุณไม่คิดว่ามันจะไปได้ดีอะ แต่อยู่ดีๆมันก็นำเงินนำทองมาให้คุณแบบก้อนใหญ่ได้ บางทีคุณอาจจะไปเป็นนายหน้าขายที่ดินเปิดฟาร์มรีสอร์ททำอะไรก็แล้วแต่ ไม่คิดว่ามันจะค้าขายได้ดี ไม่คิดว่ามันจะขายได้อยู่ดีๆ มันก็ได้มาที่ดินที่เป็นราคาหลักพันล้านที่เคยรอมานานนานที่อาจจะต้องรอคนใหญ่คนโตเซ็นอนุมัติให้คุณน่ะ คนมียศยศมีศักดิ์ทั้งหลายนะ คนนักการเมืองคนหม่อมอะไรราชวงศ์อะไรทั้งหลายรอเซ็นให้คุณอนุมัติ ซึ่งมันจะเป็นอาจจะเป็นทำเลทองเนาะในการทำมาหากินแบบทำเลทองทานทำเลเศรษฐกิจอะเศรษฐกิจได้อะ ก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหาติดขัดมีคนกลั่นแกล้งมีคนแบบพยายามที่จะซิกแซกอะเหมือนพยายามที่จะเอาเปรียบคุณอะประมาณว่ามีการเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ แล้วเขาพยายามที่จะเอาเปรียบคุณอะในเดือนนี้คุณจะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นมานะคะ คุณไม่ต้องห่วงคุณจะได้มาเต็มๆเลย มันจะมีคนเซ็นอนุมัติให้คุณแบบฉลุยโลดนะคะ ฉลุยโลดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ คนเซ็นอนุมัติให้คุณนี้เขาก็เป็นคนที่รู้สึกว่าจะมีคุณธรรมนะ มีคุณธรรมอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ มีค่อนข้างจะมีตำแหน่ง ตำแหน่งทางหน้าที่ทางราชการนะคะ หรือมียศศักดิ์ที่ค่อนข้างจะสูงนะ ใครที่รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเหน็ดเหนื่อยกับหนี้สินกับอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้เจอเจอคนที่มียศศักดิ์ คนที่มีอำนาจ คนที่มีเงินทองเข้ามาช่วยเหลือคุณ เข้ามาชี้แนะนำแนวทางให้กับคุณนะคะ ให้คุณสามารถต่อยอดธุรกิจหรือมีเงินมาหมุนได้นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนนำพาให้คุณได้โชคลาภใหญ่หลวงในชีวิตเข้ามาด้วยนะคะ เออ และการงานใครที่จะไปสมัครงานหรือรอคอยงานอยู่คุณจะได้งาน งานที่เป็นองค์กรต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ คุณจะงานนั้นเงินเดือนสูงเป็นองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ เงินเดือนก็หลายแสนอยู่แหละ มันมาพร้อมกับภาระที่หนักหน่วงพอสมควรแต่คุณสามารถที่จะจัดการได้นะคะ การเข้าไปทำงานครั้งแรกๆของคุณอาจจะเจอเจอคน เรื่องของอารมณ์ของคนที่คุณจะต้องคอยจัดการให้วุ่นวายมากๆเลยอะคือเจอคนหลากหลายรูปแบบ เจอคนต่อต้านคุณ เจอคนที่อวดเก่งกับคุณ เจอคนที่ไม่ฟังคุณ คุณจะไปเจอคนหัวรั้นอะ คนที่ประเภทแบบเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ซึ่งอันนั้นคุณจะต้องหาวิธีการในการที่จะปรับ ปรับบุคลากรในองค์กรของคุณนะคะ และคุณจะสามารถทำมันได้ดีนะ อาจจะ อาจจะต้องมีการให้โอกาสสับเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนคนโยกเข้าโยกออกก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ที่สุดแล้วคุณจะสามารถที่จะ จัดการงานตรงนี้ได้ แล้วใครที่หวังที่แบบว่าเฮ้ยจะได้อัพขั้นอัพเงินเดือน หรือว่าจะได้เพิ่มเงินเพิ่มตำแหน่งอะไรเงี้ยได้ไหมได้นะคะ สุขสมดังใจหวังนะ สุขภาพคุณก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ด้วย แล้วใครที่ สุขภาพของคุณใครที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสุขภาพไม่ค่อยจะดีคุณจะได้เจอหมอเก่งๆนะ เจอหมอเก่งๆมาช่วยเหลือคุณได้ ในเรื่องของความรักแน่นอนที่สุด เจอแต่รักโกหกหลอกลวงมาใช่ไหมคะ รักนั้นมันไม่มีความชัดเจน รักนั้นรอคอยมานาน รักเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนา ต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิง คู่ของคุณเป็นหนุ่มรูปงาม เป็นสาวรูปสวยนะคะ อายุอานามน่าจะยังไม่เยอะนะคะ คือมีความต่างวัยกับคุณอย่างมากๆ ถ้าคุณแก่เขาก็เด็ก ถ้าคุณเด็กเขาก็แก่ เออ คือต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิงอะแต่เขาจะมอบถ้วยมอบรักให้คุณ เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ใจป้ำใจเปให้คุณเลย เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณ เป็นคู่คนที่คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอาไว้นานมาแล้ว หรือเป็นคู่ที่อธิษฐานร่วมกันมาทุกๆชาติพบว่าเราจะอยู่ด้วยกันทุกชาติทุกภพไปนะ คนคนนี้แหละค่ะที่ ฟ้าจะลิขิตพรหมชะตาจะลิขิตพัดพาเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แต่ในความสัมพันธ์ยังไม่ได้เปิดเผยสถานะ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้มีความชัดเจน หรือความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นยังมีอุปสรรค มีการขัดขวางก็ได้นะ เพราะว่า เออเข้าใจว่าคุณก็อีโก้ เขาก็อีโก้นะ คุณก็อยู่ด้วยตัวคุณเองได้ เขาก็อยู่ด้วยตัวของเขาได้ ประมาณว่าไม่ค่อยจะง้อใครกันสักเท่าไหร่นะ อืม บวกกับอาจจะมีลูกหลานบุคคลในครอบครัวที่แบบคอยขัดขวางด้วยว่าสถานะคุณสองคนอาจจะแตกต่างกันมากๆอ่ะ อย่างเช่นวัยแตกต่างอย่างเงี้ย ฐานะแตกต่าง ชื่อเสียงทางสังคมที่แตกต่างนะคะ มันก็เลยเป็นปัญหา และที่สำคัญนะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนนอกจากขี้อีโก้แล้ว อาจจะขี้จุกจิกนะคุณ ขี้จุกจิก ขี้หึง ขี้หวง ขี้นอย ขี้น้อยใจนะ หมายความว่าคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ง้อเขานะคะ ความรักคุณจึงจะสมหวังนะ แต่รักคนนี้เนี่ย ไม่ว่าเขาจะนิ่งเฉยยังไง คุณอาจจะต้องเป็นคนส่งข้อความง้อเขาตลอดนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบให้คุณเอาใจใส่เขามากๆอ่ะ ต่อให้เขาผิดคุณก็ยัง ต่อให้เขาผิดนะ คุณก็ยังต้องง้อเขาเอาใจใส่เขาประมาณนั้นนะคะ เขาเปรียบเสมือนต่อให้เขาแก่กว่าคุณ เขาก็มี มีอารมณ์แบบเด็กๆอ่ะ อืม มันเหมือนกับคุณจะต้อง แสดงถึงความเอาอกเอาใจเขาอะค่ะ เออ นั่นแหละค่ะ ในท้ายที่สุดในเดือนนี้นะคะ ในความรักของคุณเขาจะเดินทางมาหาคุณ มามอบความรักให้กับคุณนะคะ พร้อมค่ะมอบการเงินให้กับคุณด้วยนะ มาแสดงความรักอาจจะได้ ได้ ได้จัดพิธีแต่งงานกันนะคะ อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ เออ และที่สำคัญคุณจะได้อยู่เป็นคุณนายอะ อยู่เป็นคุณนายคุณชายอย่างสุขสบายอะค่ะ เออ เอาเป็นว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูได้ ดูไพ่พระพิฆเนศให้คุณอีกสักนิดนึงเนาะ ว่ามีอะไรจะแนะนำคุณไหม เป็นเดือนที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะ อืม อ่ะ ใครที่พ่อแง่แสนงอนกันอยู่ก็ ง้อได้ง้อเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องรอคนผิดง้อนะคะ คนถูกอาจจะต้องง้อก็ได้นะ เพราะบางทีเขาอาจจะ ขี้น้อยใจเหมือนเด็กๆอะขี้อีโก้จัดมากกว่าคุณก็ได้นะคะแต่เพื่อคนรักเราก็ง้อไปเถอะค่ะถ้าง้อแล้วมาคืนดีกันได้นะมันทำให้บรรยากาศดีขึ้นอ่ะก็ง้อไปเถิดนะ เพราะยังไงความรักในเดือนนี้คุณก็จะสุขสมหวังได้นะคะเอ่อปฏิบัติธรรมนะคะคุณอาจจะต้อง เจอเจอกับคู่ที่เนี่ยเห็นไหมเขามีคุณธรรมสูงมีศีลที่เหมือนกับคุณนะคะเป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเหมือนกับคุณถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมก็ให้อยู่ในศีลในธรรมต่อไปนะคะจะดีสำหรับคุณนะความเพียรอุตสาหะไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ในเรื่องของการงานธุรกิจอย่าย่อท้อนะเพราะว่า เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาคุณเข้าใจว่าคุณเหน็ดเหนื่อยมากนะแต่ที่สุดแล้วความอุตสาหะของคุณมันจะนำมาซึ่งผลสำเร็จที่งดงามแหมความงดงามขึ้นมาเลยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยเออคุณจะไปเจอเจอกับความงดงามของชีวิตความสำเร็จที่ที่คุณไม่คาดฝันว่ามันจะได้ทั้งเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองและการงานนะคะ หมายรวมไปถึงสุขภาพด้วยนะว่าคุณจะเจอหมอที่เก่งที่มารักษาฟื้นฟูสุขภาพคุณให้มีชีวิตที่ใหม่ที่แข็งแรงที่ดีขึ้นที่สดใสเนาะโอเคค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆอีกเรื่องนึงสำหรับคุณในเดือนนี้นะก็ก็ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะอย่าอย่าอย่าขี้อีโก้อย่าขี้นอยมากจนเกินไปนะ <laughs> แค่นั้นเองค่ะงองอกันบ้างก็ได้นะอ๋อแล้วก็อย่าอย่าแบกภาระไว้คนเดียวมากเกินไปแบ่งเบาภาระให้กับคนรอบข้างบ้างนะคะแล้วงานมันก็จะสุขสมหวังนะอ่าเตรียมต้อนรับ เดือนใหม่ๆชีวิตใหม่ๆความสุขใหม่ๆโดยเฉพาะความรักการงานการเงินนะมาพร้อมเลยอ่าขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ